เทปเนี้ยแอดมินก็จะพูดเรื่องการแต่งตัวของเชื้อพระวงศ์หญิงในราชวงศ์ชิงค่ะ เพราะหลายต่อหลายคนเนี่ยงงมาก บอกว่าดูฮองเฮาแต่งตัวโอ้โหเวอร์วังอลังการ แต่ทำไมไปดูเฟยแต่งตัวไม่ค่อยมีอะไรเลยคะแอดมิน อยากจะรู้ว่า accessory ของฮองเฮากับชุดประจำทางการเนี่ยของสนมคนอื่นๆแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดคะได้เลยค่ะ เทปนี้เราจะมาไขข้อข้องใจว่าชุดประจำตัวของหญิงในราชสำนักชิงนั้นมีกี่ชนิด และแต่ละชนิดแตกต่างอย่างไรบ้าง ยศไหนได้ใส่แบบไหน สนมขั้นเล็กได้ใส่น้อย ขั้นใหญ่ได้ใส่มาก เราจะมาค่อยไขข้อข้องใจกันไปอย่างช้าๆ แต่อยากจะบอกเลยว่าข้อมูลที่เอามาเนี่ยมันเยอะมาก ดังนั้นแอดมินเนี่ยตัดมาเฉพาะในส่วนที่แอดมินคิดว่าสำคัญ ถ้าใครอยากจะไปหาความรู้เพิ่มดีมากเลยค่ะ ท้ายคลิปเนี่ยแอดมินจะลงรูปของหนังสือ2เล่ม ที่คุณไปสามารถหาข้อมูลเพิ่มได้เลย เพราะเขียนไว้ละเอียดยิบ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 เฉพาะแอดมินอ่านแล้วตาแฉะเลยค่ะ เอาเรามาเริ่มกันดีกว่า อันดับแรกเนี่ยชุดที่ใส่เนี่ยของราชวงศ์หญิงเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด4ชนิดด้วยกัน ชนิดแรกเราเรียกว่าเฉาฝู ชนิดที่2เราเรียกว่าจี้ฝู ชนิดที่3เราเรียกว่าเปี้ยนฝู และชนิดที่4เนี่ยเราเรียกว่าฉางฝูนะจ๊ะ คืออย่างที่บอกก็คือชุดของราชวงศ์หญิงเนี่ยแบ่งออกเป็น4ชนิดด้วยกัน เรามาดูฉางฝูก่อนเลย ฉางฝูอย่างรูปที่ขึ้นนี่ให้ดูเนี่ยเป็นชุดทางการที่ไทเฮาและฮองเฮาและสนมชั้นสูงตั้งแต่ชั้นผินขึ้นไปเนี่ยแต่งตัวในงานสำคัญค่ะ และงานสำคัญมีอะไรบ้างที่เป็นทางการมีเลยก็เป็นเช่นงานสำคัญตอนที่ได้เลื่อนยศตัวเองเนี่ยขึ้นจากสนมขั้นนี้ขึ้นเป็นสนมอีกขั้นหนึ่ง อันนี้ก็ถือเป็นเรื่องงานสำคัญ อันที่สองก็จะเป็นในงานปีใหม่บ้าง ในพิธีสำคัญบ้าง ก็จะแต่งตัวอย่างชุดอย่างเป็นทางการเต็มยศนี่เลย แล้วชุดเฉาฝูเนี่ยก็แบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะฮะ อันแรกแบ่งเป็นส่วนเครื่องประดับ แล้วก็แบ่งเป็นส่วนฉลองพระองค์ เครื่องประดับอะจริงๆแบ่งแล้วออกเป็นหลายส่วนอีกยิบย่อย แต่แอดมินจะเอาส่วนที่สำคัญก่อนก็คือส่วนมงกุฎแล้วก็ต่างหู เอามาดูที่มงกุฎก่อนเลย มงกุฎเนี่ยก็แบ่งออกได้เป็น3ระดับเช่นกัน มันมีมงกุฎระดับสูงที่ได้ใช้เฉพาะฮองเฮาและไทเฮา แล้วก็ยังมีมงกุฎระดับรองที่ใช้ได้เฉพาะของหวงกุ้ยเฟย แล้วก็กุ้ยเฟย แล้วก็อีหมวกอีกระดับหนึ่งที่ใช้ได้สำหรับหมวกของเฟยแล้วก็ผินดังนั้นนะคะมันจะมีหมวกมีความแตกต่างกันค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดค่อยๆดูกันไปละกัน อันดับแรกเลยมงกุฎที่ใช้สำหรับฮองเฮาและไทเฮาเนี่ยจะแบ่งเป็น3ชั้นด้วยกันถ้าดูบนยอด แต่ละชั้นเนี่ยจะแทรกด้วยไข่มุกเม็ดใหญ่1เม็ด ทุกชั้นเนี่ยจะทำเป็นรูปหงส์ทองคำ ยอดบนสุดที่เห็นในรูปนะคะจะติดไข่มุกเม็ดเป้งเม็ดบิ๊กเบิ้มหาอีก1เม็ด ส่วนฐานมงกุฎเนี่ยก็จะรองด้วยผ้าสีแดง ประดับด้วยหงส์ทองคำและยังมีนกอีก 8 ตัวด้วยกัน ซึ่งอีนก 8 ตัวเนี่ยจะติดไข่มุกตัวละ 9 เม็ดเล็กนะฮะ แล้วก็มีเพชรอีก 1 เม็ด แล้วก็มีไข่มุกอีก 21 เม็ดที่หาง โอ้ my god ขอบอกเลยว่างานนี้ detail มากๆ การจะสร้างมงกุฎของฮองเฮาและไทเฮาเนี่ยใช้เวลาเยอะมาก แล้วก็หนักอึ้งเลยค่ะ รูปต่อไปเนี่ย อันนี้จะเป็นรูปของที่แอดมินเอามาจากเรื่องหลูยี่นะฮะ คือจะเป็นตอนที่แต่งตั้งหัวกุ้ยเฟย แล้วก็แต่งตั้งยศสนมต่ำๆขึ้นมาที่สูงเนี่ย ก็จะเห็นเลยว่ามงกุฎจะแตกต่างกัน คือมงกุฎของหวงกุ้ยเฟยและกุ้ยเฟยเนี่ย ก็จะคล้ายๆกับของเฮาแหละ แต่จุดที่ต่างกันคือว่าหงทองที่ฐานเนี่ยจะไม่ติดเพชรนะฮะ ส่วนมงกุฎของเฟยและผินคือขั้นสุดท้ายเนี่ย ก็จะมีเพียง2ชั้น แล้วก็ไม่มีหงทองที่ฐาน และไข่มุกก็จะน้อยกว่ามาก ส่วนน้อยกว่ากี่ชิ้นอะไรยังไง ไปอ่านในหนังสือ2เล่มสุดท้ายเลยค่ะ ไม่อยากจะลง detail มันจะเยอะเกิน อันนี้ก็เป็นแค่ส่วนของมงกุฎใช่ไหมฮะ เราก็มาต่อกันด้วยส่วนของต่างหูบ้าง ต่างหูเนี่ยก็มีระบุแยกชั้นเหมือนกัน คือต่างหูของฮองเฮาและไทเฮาเนี่ยก็จะใส่ต่างหูข้างละ3รูอย่างที่เห็นในรูป ซึ่งต่างหูแต่ละอันเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยไข่มุกชั้น1 ทีน A เกรด A เป็นไข่มุกที่แพงที่สุด ซึ่งจะเป็นไข่มุก2ชิ้นเนี่ยมาประกบกัน แล้วก็มีปากมังกรทองอยู่ข้างบนที่โตเกี่ยวกับตัวหูนะคะนั่นคือปากมังกรทองตามรูป ส่วนต้มหูของหัวกุ้ยเฟยลงมาจนถึงสนมขั้นต่ำๆเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์เหมือนกัน คือใส่ไข่มุกคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าไข่มุกเนี่ยจะไม่ใช่ไข่มุกเกรด ทีน A เกรด A จะเป็นไข่มุกเกรดรองลงมา ซึ่งนี้ก็จะเป็นข้อแตกต่างระหว่างต่างหูของฮองเฮาไทเฮาและเหล่าสนมขั้นรองรองลงมานี่คือเรื่องของต่างหูที่แต่ละข้างต้องมี3รูแล้วรวมเป็น6รูหูด้วยกันนะเอาหมดเรื่องต่างหูมาแล้ว เรามาดูส่วนของฉลองพระองค์ดีกว่า ฉลองพระองค์เนี่ยก็แบ่งออกได้เป็น4อย่างด้วยกัน อันดับแรกก็คือมีเสื้อตัวใน มีเสื้อกั๊กนะฮะ มีกระโปรง แล้วก็มีผ้าห้อยอยู่ข้างหน้า ดังรูปที่ปรากฏ ส่วนเสื้อรูปตัวในเนี่ยเราก็ต้องมาเจาะลึกกันอีกที คือเสื้อรูปตัวในเนี่ยจะเป็นชุดคลุมยาวคอกลมขนาดใหญ่นะฮะ ปักลายมงคลทั้ง 12 ซึ่งลายมงคลทั้ง 12 เนี่ยมีอะไรบ้าง ลายมงคลทั้ง 12 เนี่ยประกอบไปด้วย พระอาทิตย์ พระจันทร์ ดวงดาว ขุนเขา มังกร ไก่ฟ้าและจอกคู่ ตามรูปที่เห็นนี่คือลายมงคลทั้ง 12 ประการ ส่วนความหมายของแต่ละลายมงคลเนี่ยก็โอ้ยมีกันเยอะแยะมากเลย แต่แอดมินก็จะเอามาเจาะเฉพาะบางอันก็แล้วกัน อย่างรูปที่เห็นเนี่ยใช่ไหมฮะ จะเห็นเลยว่าเป็นลายจอกคู่ ซึ่งลายจอกคู่เนี่ยบอกถึงความซื่อสัตย์และเคารพ อีกรูปหนึ่งก็จะเป็นลายไก่ฟ้า ซึ่งไก่ฟ้าหมายถึงความสงบสุขและปราณีต อีกลายมงคลหนึ่งก็คือมังกร ซึ่งมังกรเนี่ยแปลว่าปรับตัวเก่งและก็มีความเข้มแข็ง ส่วนลายขวานอันสุดท้ายเลยหมายถึงความกล้าหาญและคุณธรรม ซึ่งชุดของพวกฮองเฮาและไทเฮาและสนมต่างๆเนี่ยก็จะล้วนปักลายมงคลทั้ง 12กลับมาเสื้อตัวในกันอีก คือเสื้อตัวข้างในชุดคลุมยาวเนี่ยถ้าเป็นฮองเฮา และหัวกุ้ยเฟยเนี่ยจะเป็นสีเหลืองสว่าง แต่ของกุ้ยเฟย เฟยและผินเนี่ยจะเป็นสีเหลืองเข้ม ส่วนสนมที่ต่ำกว่าผินไม่มีโอกาสที่จะใส่ชุดนี้นะคะ ดังนั้นขอให้จำไว้ด้วย ข้างล่างชุดเนี่ยก็จะปักเป็นรูป8สมบัติบนสายน้ำ แล้วก็มีปักมังกรเพิ่มทั้งข้างหน้าข้างหลัง มีมังกรอีก2ตัวบนไหล่อย่างละตัว และที่เอวก็มีมังกรอีก4ตัวอย่างที่เห็นตามรูปอะค่ะ แล้วยังไม่จบนะฮะ มังกรเนี่ยมันมีเยอะกว่านี้ค่ะ แล้วยังมีเพิ่มมังกรอีก8ตัวอยู่ข้างล่าง โอ้ my god เสื้อเยอะเหลือเกิน นี่ก็คือเสื้อชุดคลุมยาวดังที่เห็นในรูป ต่อไปก็คือเสื้อกั๊กบ้าง เสื้อกั๊กเนี่ยก็เป็นเสื้อตัวยาวแขนกุดนะฮะ สวมไว้ทับเสื้อตัวในที่พูดมาข้างต้นอีกที ซึ่งเสื้อกั๊กเนี่ยก็จะมีรูปมังกรตัวใหญ่นะคะ2ตัวนะคะ ปักด้วยเส้นทองนะคะ แล้วก็ปักพุ่งขึ้นค่ะ สวยงามมากเลยอย่างที่เห็นในรูป ต่อมาก็คือกระโปรง กระโปรงเนี่ยก็จะสวมไว้ด้านในสุด ทำด้วยผ้าสีแดงปักด้วยไหมทองเช่นกัน ส่วนผ้าห้อยข้างหน้านี้ก็จะเป็นผ้าห้อยยาวสีแดง ปักลวดลายมงคลต่างๆ ย้อยยิบไปอีกนะครับ โอเค ก็คืออันนี้เราพูดเรื่องเฉาฝูจบไปแล้ว เป็นชุดทางการที่ไทเฮาฮองเฮาสวมชั้นสูงใส่ในพิธีสำคัญสำคัญ เราก็มาที่ชุดจี้ฝูกันบ้าง ซึ่งชุดจี้ฝูเนี่ยก็เป็นชุดทางการอีกแบบหนึ่ง แต่จะเป็นพิธีทางการที่รองลงมาจากชุดเฉาฝู พิธีนี้มีอะไรบ้าง ก็คือว่าเป็นใช้ในงานเทศกาลฝ่ายในเช่นงานวันเกิดไทเฮา งานวันเกิดฮองเฮา ซึ่งชุดจีฝูเนี่ยสนมขั้นไหนก็มีสิทธิ์ที่จะใส่ได้ อย่างที่เห็นตามรูป ชุดจีฝูเนี่ยจะเป็นคอทรงกลมนะฮะ แล้วก็แขนเสื้อและตัวเสื้อเนี่ยจะชุดยาว ปักลายมงคลต่างๆนานานะฮะ เป็นทรงกลม มีทั้งหมด 8 ตำแหน่ง ก็คือว่ามีด้านหน้า 3 กลม หลัง 3 กลม และไหล่ข้างละ 3 กลมด้วยกัน ซึ่งในรูปเนี่ยก็มีรูปจากเรื่องหรูยี่ แล้วก็มีรูปจากเรื่องหยางซีพาเลส เรื่องหยางซีจะค่อนข้างที่จะใส่บ่อยหน่อยนะฮะ ส่วนชุดที่ 3 ก็คือชุดเปียนฝู ซึ่งที่เป็นชุดที่ใส่ในยามปกติ เดินเฉิดฉายในวังเฉยๆ ใส่ได้ทุกระดับทุกแฟชั่น จะปักยังไงไม่มีกำหนดกฎเกณฑ์มากมาย ฟรีสไตล์วัยรุ่นค่ะ และชุดอันดับที่ 4 ก็คือชุดฉางฝู ซึ่งเป็นชุดสีพื้นปกติไม่มีลวดลายเลย บางครั้งก็ใส่ไว้ในยามไว้ทุกข์อย่างที่ตอนที่หรูยี่ใส่ ตอนที่หรูยี่เสียลูกบุตรบุญธรรมไป หรูยี่ก็ใส่ชุดฉางฝูนั่นเอง แล้วแถมให้อีกชุดก็คือชุดเสียเฟย ซึ่งชุดนี้เป็นชุดพิธีการสำหรับหญิงผู้มีบรรดาศักดิ์แต่งตัวเข้ามาในวังมาเข้าเฝ้าสนมหรือฮ่องเต้ ก็คนที่ใส่ชุดนี้ได้มีใครก็เป็นภรรยาเชื้อพระวงศ์ของภรรยาขุนนาง หรือข้าราชการฝ่ายในที่มีบรรดาศักดิ์เนี่ยก็สามารถใส่ชุดนี้เช่นด้วยกัน เอาวันนี้เราก็จบกันแค่นี้ ถ้าลงลึกไปมากกว่านี้เดี๋ยวจะเบื่อฮะ ส่วนหนังสือสองเล่มนี้เล่มแรกเป็นภาษาจีนล้วนๆ ซึ่งอันเนี้ยเป็นหนังสือที่เขียนไว้อย่างชัดเจนเลยว่ายศไหนแต่งชุดได้แบบไหน แล้วก็มีรายประทับของฮ่องเต้เฉียนหลง เพราะฮ่องเต้เฉียนหลงเนี่ยเป็นคนให้ตราหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะได้เป็นบรรทัดฐานต่อไปในอนาคต และส่วนอีกเล่มหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น history เกี่ยวกับเรื่องมารยาทต่างๆในราชวงศ์ชิง ซึ่งก็ได้มีช่วงหนึ่งเนี่ยได้กล่าวถึงชุดประจำตำแหน่งของฮ่องเต้และฮองเฮาและไทเฮาเช่นกัน ซึ่งแอดมินก็คิดว่าถ้าใครอยากจะหาความรู้มากขึ้น ก็ตามไปดูได้เลยค่ะ วันนี้ก็จบกันแค่นี้ บ๊ายบายค่ะ